بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ พี่น้องครับ เหตุการณ์ต่างๆในวันกิยามะห์ ที่มนุษย์ทุกคนจะต้องไปเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้น เป็นเหตุการณ์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ โดย อัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวสำทับเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็น เหตุการณ์การฟื้นคืนชีพขึ้นมา เหตุการณ์การมารวมตัวกันที่ทุ่งมะฮชัร สถานที่ชุมนุมเพื่อการถูกสอบสวน การงานต่างๆของมนุษย์ หรือเหตุการณ์การมาที่บ่อน้ำของท่านนบี หรือเหตุการณ์ของการที่จะนำเสนอการงานต่างๆของมนุษย์นะครับเราได้พูดคุยกันมาอย่างต่อเนื่อง ในวันนี้นะครับได้พูดคุยกันมาถึงเรื่อง เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่สำคัญมากสำหรับชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธา และอัลกุรอานก็ได้ระบุเอาไว้ ถึงความยิ่งใหญ่และก็ความสำคัญของมัน นั่นก็คือการสอบสวนการงานต่างๆอย่างละเอียด ในผลงานที่มนุษย์ได้ทำลงไป โดยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้สอบสวนด้วยพระองค์เอง ในวันนั้นเนี่ย ศัพท์คำหนึ่งนะครับที่อัลกุรอานได้ระบุเอาไว้ก็คือเยามุลฮิซาบ วันแห่งการชำระบัญชี เป็นวันที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นวันที่มีความสำคัญ และเป็นวันที่มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยหลงลืม นะครับ ครั้งที่แล้วได้คุยกับพี่น้องไปแล้วนะครับว่าคนที่หลงลืมวันแห่งการสอบสวนเนี่ย มีลักษณะอย่างไร ตามที่อัลกุรอาน ในซูเราะห์อัลอัมบิยะห์อายะห์ที่หนึ่งและอายะห์ที่สองได้บอกเอาไว้ วันนี้เรามาดูต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสอบสวนการงานโดยละเอียด โดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์เป็นผู้ที่สอบสวนด้วยพระองค์เอง ในการสอบสวนนั้นพี่น้อง เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบสวน <coughs> แล้วมนุษย์บางคนเนี่ย อาจจะโต้แย้งอาจจะปฏิเสธ ในบางพฤติกรรม สิ่งที่จะมาเป็นพยานยืนยัน ในการสอบสวน ที่อัลลอฮ์ได้สอบสวนมนุษย์นั้น นะครับพยานยืนยันเหล่านั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่อัลกุรอานได้บอกเอาไว้ก็คือตัวของมนุษย์เองนี่แหละที่จะเป็นพยานยืนยัน ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า เขาได้ทำอะไรลงไปบ้างเขาได้ทำจริง หรือไม่ได้ทำ แต่ส่วนใหญ่แล้ว เมื่อตัวของเขามาเป็นพยานแล้วเนี่ยเขาเองก็จะปฏิเสธไม่ได้ ในวันกิยามะห์เนี่ยบางหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกเอาไว้ว่ามนุษย์จะทรุดกายลง แล้วก็ยอมจำนนกับอัลลอฮ์ภายหลังจากที่ ส่วนต่างๆของร่างกายนั้นเป็นพยานให้แก่ตัวของเขาเอง ในการสอบสวนนั้น พยานที่จะยืนยันการกระทำของมนุษย์นั้นก็คือตัวของมนุษย์เอง มาดูนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสเอาไว้หลายอายะห์ด้วยกันรวมทั้งในหะดีษของท่านนบีก็ได้ระบุเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย อัลกุรอานในสุเราะห์อันนูร อายะห์ที่ยี่สิบสี่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า เยามะตัชฮะดุอะลัยฮิมอัลซินะตุฮุม วะอัยดีฮิมวะอัรจุลุฮุมบิมากานูยะอ์มะลูน ในวันนั้น ผู้ที่จะมาเป็นพยานแก่พวกเขาก็คือ ลิ้นของพวกเขาเอง ลิ้นนี่แหละที่จะเป็นพยานกับอัลลอฮ์ วันนั้นอัลลอฮ์สั่งให้ลิ้นเนี่ยนะพูด ในสิ่งที่เป็นความจริง วะไอดีฮิมมือของพวกเขาเนี่ยก็จะเป็นพยานให้กับอัลลอฮ์ มือเนี่ยอัลลอฮ์ให้พูดได้มันจะเป็นพยานมันจะบอกกับอัลลอฮ์ว่า มันทำจริง วะอารุจุลูฮุมเท้าของเขาก็จะเป็นพยานกับอัลลอฮ์มันก็จะพูดได้มันก็จะยืนยันว่ามันเนี่ยทำจริง พอเวลาไปทำชั่วเนี่ยนะพี่น้อง บางบางอายะห์นี่บอกเอาไว้ชัดเจนนะครับ เนื้อหนังเนี่ยหนังของเราเนี่ยก็จะเป็นพยานเนี่ยหนังของเราเนี่ยพี่น้องเป็นพยาน เวลาเราจะไปทำชั่วเราก็พาสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปพี่น้องเราพาตัวของเราไปทำความชั่วเท้าเนี่ยก็เดินไปมือก็สัมผัส ลิ้นปากก็พูดนะครับตาก็มองเห็นหูก็ได้ยินเนื้อหนังเนี่ยนะครับ เราพามันไปทั้งหมดเลย พอในวันกิยามะห์อัลลอฮ์ให้มันพูดแต่ในสิ่งที่เป็นความจริง พออัลลอฮ์สอบสวนปฏิเสธไม่ได้เลยเนื้อหนังเป็นพยานมือเป็นพยาน ลิ้นเนี่ยพูดได้เป็นพยาน เท้านี่ก็เป็นพยานกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบิมากานูยะมาลูน ในสิ่งต่างๆที่พวกเขาทั้งหลายได้ขนขวายได้ทำลงไปในชีวิตของเขา อายะต่อมาในสุเราะห์ยาซีน อายะที่หกสิบห้า สุเราะห์ยาซีนเนี่ยเราอ่านกันคล่องนะ เราเอาอายะที่หกสิบห้าเนี่ยมาแปลให้ฟังกันสักครั้งหนึ่งครับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของการสอบสวน ที่อัลลอฮ์จะทำหน้าที่สอบสวนด้วยพระองค์เองในการงานต่างๆของเรา และพยานที่จะเกิดขึ้นก็คืออัลเยามะนัคติมุอะลาอัฟวาฮิฮิม วะตุกัลลิมุนาอัยดีฮิมวะตัชฮะดุอัรจุลุฮุมบิมากานูยักซิบูนวันนี้ เราจะปิดปากของพวกเขา ปากเนี่ยบางครั้งสำหรับคนบางคนอัลลอฮ์ให้ปิด และมือของพวกเขาก็จะพูดกับเราเท้าของพวกเขาก็จะพูดเป็นพยานแก่เราตามสิ่งที่พวกเขาได้ขนขวายเอาไว้ในชีวิตแห่งโลกดุนยา เป็นอีกอายะหนึ่งที่อัลลอฮ์พูดเอาไว้นะครับว่ามือเนี่ยพูดกับพระองค์เท้าพูดกับพระองค์ บางอายะก็บอกว่าเนื้อหนังเนี่ยก็จะพูดกับอัลลอฮ์ เพราะอะไรล่ะมันเห็นน่ะ แล้วคนที่เป็นมนุษย์ก็จะกล่าวท้วงนะครับว่าลิมาชาฮิตตุมาอะลัยนาทำไมอ่ะ โอ้มือทั้งหลายโอ้หนังเนื้อหนังโอ้เท้าทำไมมาเป็นพยานเล่นงานตัวของเราเองล่ะ นะครับเนื้อหนังอวัยวะเหล่านั้นมันก็จะตอบจะพูดนะครับวันนี้อัลลอฮ์ให้พันพูดแต่ในสิ่งที่เป็นความจริง ดุนยานี้ฉันอยู่กับท่านฉันพูดไม่ได้แต่ว่าอาคิเราะห์เนี่ยอัลลอฮ์ให้ฉันพูด แล้วอัลลอฮ์ก็ให้พูดแต่ในสิ่งที่เป็นความจริง เนื้อหนังมือเนี่ยก็จะพูดกับอัลลอฮ์เราปฏิเสธไม่ได้เลยในสิ่งที่เราได้ทำลงไปนะพี่น้อง สังวรเอาไว้ให้มากๆนึกเอาไว้ให้มากๆว่าเหตุการณ์ตรงเนี้ยถ้าไปปฏิเสธกับอัลลอฮ์ในการกระทำของเราในวันอาคิเราะห์อัลลอฮ์ ให้เนื้อหนังมาพูดกับเรา ให้มือให้เท้ามาพูดเป็นพยานกับเรานะครับ มาดูอีกหะดีษหนึ่ง เป็นหะดีษที่ท่านนบีได้พูดถึงอวัยวะบางส่วน ที่จะพูดยืนยันกับอัลลอฮ์ ในการกระทำของมนุษย์ที่ได้ทำลงไป อันมุอาวิยะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตะจีอูนะยอมัลกิยามะฮ์อะลาอัฟวาฮิกุม อัลฟิดาม วะอาวลุมายะตะกัลลัมุมินัลอินซานฟะคิดุฮูวะกัฟฟุฮู ท่านมุอาวิยะห์อิบนุไฮดะห์ ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า พวกท่านทั้งหลายจะมากันในวันกิยามะห์ ในสภาพที่มีบังเหียนครอบปากเอาไว้อย่างหนาแน่น อันนี้ในขณะที่ถูกสอบสวน สำหรับคนดีๆแล้วได้รับเกียรติจากอัลลอฮ์อย่างมากมาย เพราะว่าไม่ต้องถูกสอบสวนมากบัญชีต่างๆแห่งการงานที่เป็นความดีแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ ให้อภัยอัลลอฮ์ให้ความเมตตามากเหลือเกินได้รับได้รับความเมตตาได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ ส่วนคนที่ ถูกนะครับมอบบัญชีทางด้านมือซ้ายเนี่ยก็จะต้องมาถูกสอบสวนอีกเพื่อที่จะให้เกิดความชัดเจนนะครับมนุษย์จะได้ปฏิเสธกับอัลลอฮ์ไม่ได้ในขณะที่ถูกโยนลงไปในไฟนรกนบีบอกว่าคนเหล่านั้นถูกบังเหียนเนี่ยครอบเอาไว้ที่ปากอย่างหนาแน่นและสิ่งแรกที่จะพูดเป็นพยานกับอัลลอฮ์ ในวันกิยามะห์ก็คือมือของเขา แล้วก็ขาของเขา ขาแล้วก็มือของเขาเนี่ยจะเป็นสิ่งแรกที่พูดกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีได้ยืนยันเอาไว้นะครับว่าพยานนะครับพยาน ที่ จะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์ คือตัวของเราเองมือของเราขาของเราผิวหนังของเราเป็นพยานให้แก่ตัวของเราเองยืนยันว่าเราได้ทำในสิ่งที่เป็นความผิดลงไป ประการต่อมาพี่น้อง อัลลอฮ์ พระองค์จะเป็นผู้สอบสวนมนุษย์ทุกคนด้วยตัวของพระองค์เองตรงนี้เราเน้นย้ำมาตั้งแต่ตอนต้นนะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ยิ่งใหญ่มากนะครับและเป็นประเด็นที่เราควรอย่างยิ่งนะครับที่จะต้อง ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆมาดูนะครับในหะดีษพูดเอาไว้อย่างไรเกี่ยวกับประเด็นที่อัลลอฮ์ ทรงเป็นผู้สอบสวนการงานของมนุษย์โดยละเอียดด้วยตัวของพระองค์เอง อันอาดีอิบนุฮาติมรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มามินกุมมินอะฮัดินอิลลาซยุกัลลิมุฮูร็อบบุฮู ไลซะบัยนะฮูวะบัยนะฮูตัรจุมาน ฟะยันซุรุอัยมะนะมินฮุ ฟะลายะรออิลลามากัดดะมะ วะยันซุรุอัชอะมุมินฮุ ฟะลายะรออิลลามากัดดะมะ ฟะยันซุรุ บัยนะยะดัยฮิฟะลายะรออิลลันนาร์ ติลกาอะวัจฮิฮิ ฟัตตะกุนนาร์วะลาบิชิกกิตัมเราะตินฟะมันลัมยะญิดฟะบิกะลิมะตินฏอยยิบะติน เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิม ท่านอาดียิบเนฮาติม ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ทุกๆคนในหมู่พวกท่านนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบสวนการงานต่างๆของเขาด้วยตัวของพระองค์เอง ทุกคนเลยอันนี้ยืนยันชัดเจนนะครับอัลลอฮฺสอบสวนมนุษย์ทุกคน ตั้งแต่คนแรก ของโลกจนกระทั่งถึงคนสุดท้ายแห่งประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์สอบสวนด้วยตัวของพระองค์เอง และในหะดีษนี้ก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่า ทุกคนในหมู่พวกท่านอัลลอฮ์จะสอบสวนการงานต่างๆด้วยตัวของพระองค์เองโดยไม่โดยไม่ต้องมีล่าม ไม่ค่อยไม่ต้องมีผู้แปลภาษาคอยสื่อภาษาแก่พระองค์ทั้งสิ้น ก็เป็นเรื่องที่ อุลามะเขา ขัดแย้งกันนะครับว่าภาษาที่ใช้ ในขณะที่มนุษย์คนนั้นถูกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบสวนเนี่ยภาษาที่ใช้เป็นภาษาอะไร บางคนก็บอกเป็นภาษาอาหรับ บางคนก็บอกว่าไม่ใช่ เป็นภาษาของเขานั่นแหละเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงสร้างมนุษย์พระองค์ก็ทรงสร้างภาษาของมนุษย์และทุกภาษาบนโลกนี้จะมีกี่หมื่นกี่แสนภาษาก็ตามแต่อัลลอฮฺทรงเข้าใจอัลลอฮฺทรงพูดได้ พระองค์ก็จะสอบสวนมนุษย์ไปตามสิ่งนั้นแหละแต่ว่าถ้าอยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วอัลลอฮฺจะให้ให้ใช้ภาษาในสวนสวรรค์เนี่ยเป็นภาษาอาหรับ อันนี้ก็มีหลักฐานยืนยันจากหะดีษของท่านนบีและทุกคนก็จะเข้าใจภาษาอาหรับเพราะพูดภาษาอาหรับกันทั้งหมด แต่ว่าก่อนที่จะถูกนำเข้าสวนสวรรค์เนี่ยเวลาในขณะที่อัลลอฮ์สอบสวนมนุษย์เนี่ยจะใช้ภาษาอะไรนั้นเราพูดอย่างนี้ดีกว่าวัลลอฮุอาลัม อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรอบรู้เพราะต่างฝ่ายของบรรดาอุลามะที่นำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาพูดคุยกันก็ไม่ได้มีหลักฐานเพียงแต่เป็นข้อเสนอเท่านั้น แต่ว่าหะดีษบอกว่า ไลซะบัยนะฮูวะบัยนะฮูตัรจุมาน ระหว่างอัลลอฮ์ กับผู้ที่ถูกสอบสวนนั้นไม่มีใครที่จะมาแปล นะครับไม่ต้องมีล่ามในการคอยสื่อภาษาให้แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ฟะยันซุรุอัยมานะมินหุนะครับ พระองค์จะทรงมองไปทางด้านขวาของเขา คือนบีเล่าให้ฟังนะสำหรับคนบางคน พอเวลาถูกนำมาสอบสวนต่อหน้าอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ก็สื่อความตามภาษาเขานั่นแหละวัลลอฮุอาลัม อัลลอฮ์มองไปทางด้านขวา ซึ่งเป็นบัญชีที่ถูกกางออก ก็ไม่พบอะไรเลยนอกจากมีความชั่วเท่านั้น พระองค์ก็ทรงมองไปทางด้านซ้ายเป็นบัญชีแห่งการงานของเขาที่ถูกแผ่แผ่ออกนะครับถูกกางออกทางด้านซ้าย พระองค์ก็ไม่ได้พบอะไรเลยนอกจากความชั่วเท่านั้น พระองค์ก็มองมองนะครับมองทางด้านหน้า มองไปทางด้านหน้าของของคนคนนี้ ก็พบว่ามีไฟนรกลุกกระหน่ำอยู่เบื้องหน้าของเขาแปลว่าคนคนนี้ยังไงก็ตามแต่ โดนโยนลงไปในไฟนรกอย่างแน่นอน นะครับเพราะว่า สิ่งต่างๆที่มาเป็นพยานเป็นหลักฐานในการที่อัลลอฮ์จะสอบสวนเขาเนี่ยตัวของเขาเองนี่แหละเป็นพยานแล้วเขาก็ปฏิเสธไม่ได้บางรายงานหะดีษบอกว่าเมื่อ มือของเขาเท้าของเขาเนื้อหนังของเขาเป็นพยานให้แก่ตัวของเขาเองแล้วนะเขาจะทรุดกายลงแล้วก็นั่ง รวมทั้งยอมจำนนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนบีเล่าให้มาถึงตรงนี้แล้วนบีไม่ได้บอกต่อนะครับว่าคนคนเนี้ย บั้นปลายของเขาจะไปยังสวรรค์หรือนรกก็แน่นอนอย่างยิ่ง ทางด้านขวาก็ความชั่วทั้งนั้นเลยทางด้านซ้ายก็ความชั่วถูกบันทึกเอาไว้สุดลูกหูลูกตา ด้านหน้าของเขามีแต่ไฟนรก ก็แน่นอนอย่างยิ่ง สิ่งที่เขาจะต้องไปเผชิญก็คือไฟนรก ที่ลุกกระหน่ำอยู่เบื้องหน้าของเขานบีก็บอกอย่างนี้นะครับฟัตตะกุนนารวะลาบิชิกกิตัมรอติน ดังนั้นท่านทั้งหลายฟังทางนี้นะ ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เกรงกลัวไฟนรกให้มากๆแม้ว่าจะเป็นการเกรงกลัวเพียงเสี้ยวของเม็ดอินทผลัมก็ตาม เศษเสี้ยวของเม็ดอินทผลัมเนี่ยนะ นะครับมันเล็กเล็กมากและให้เราเนี่ยเกรงกลัวไฟนรกให้กลัวว่าจะถูกทรมานในไฟนรกเนี่ย ให้มันเล็กน้อยเหมือนกับเศษเสี้ยวของเมล็ดอินทผลัมก็ทำเถอะ ฟามันลัมยะญิดฟะบิกะลิมาตินตัยยิบะติน ถ้าหากว่าทำไม่ได้ก็แค่พูดดีๆเนี่ย พูดด้วยถ้อยคำที่ดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นหลักฐานให้รู้ว่าคนคนเนี้ยเกรงกลัวต่อไฟนรกกลัวไฟนรกพี่น้อง พี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของไฟนรกเนี่ย เป็นเรื่องที่ เดี๋ยวผมพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์ในวันกิยามะห์ในขณะที่คุยถึง เรื่องที่มนุษย์บางคนกำลังจะถูกโยนลงไปในไฟนรกจะได้นำเอาหลักฐานจากหะดีษมาบอกกับพี่น้องนะครับว่าไฟนรกเนี่ย มันร้อนแรงขนาดไหนไม่ใช่ไฟธรรมดาที่อยู่ในโลกดุนยานี่นะ ซอฮาบะห์บางคนเออตาบีอีนบางคนเนี่ยนะ จุดเทียนพี่น้อง จุดตะเกียง เอามือเนี่ยนะครับนิ้วชี้เนี่ย จี้เข้าไปที่ไฟ ของตะเกียงเล็กๆนะไฟทั้งขนาดเนี่ยจี้ลงไปพอรู้สึกร้อนแล้วก็เอามือถอยออก แล้วก็บอกกับตัวเองว่าจงชิมจงลิ้มรสความร้อนของไฟในดุนยานี้ซะ ถ้ายังฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์อีกถ้ายังทรยศต่ออัลลอฮ์ถ้ายังทำชั่วถ้ายังทำบาปอีกแล้วก็ให้รู้เอาไว้ว่าไฟในโลกอาคิเราะห์นั้นมันร้อนกว่าไฟที่อยู่บนปลายตะเกียงคืออยู่ที่ไส้ของตะเกียง หรืออยู่ที่ที่ที่ไส้ของเทียน มันร้อนแรงกว่านี้หลายเท่า ก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งนะที่ ตาบีอินท่านนั้นเนี่ยนะครับได้ทำเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างว่า ให้ตัวเองเนี่ยนะครับเอานิ้วเนี่ย จุ่มเข้าไปในไฟที่อยู่ที่ตะเกียงอยู่ที่ที่ปลายเทียนเนี่ยนะครับที่ไส้เทียนพอร้อนเขาก็ชักออกแล้วก็บอกตัวเองว่านี่นะร้อนอย่างนี้นะแค่ไฟในดุนยานะ เป็นเป็นไฟแห่งความร้อนเพียงส่วนเดียวนะ อีกเก้าสิบเก้าส่วนของความร้อนหมายความว่าความร้อนในไฟที่อยู่ในดุนยานี้ทั้งหมดนะพี่น้อง จะเป็นไฟออกเหล็กไฟอะไรก็ตามแต่มันเพียงเปอร์เซ็นต์เดียวของความร้อน เป็นเปอร์เซ็นต์เดียวของความร้อน ที่ที่เราได้รับมาในไฟต่างๆที่อยู่ในโลกดุนยานี้แล้วมันร้อนขนาดไหนพี่น้อง พอเวลามันไหม้บ้านใครก็ตามแต่ใครก็ตามแต่ถูกไฟลุกไหม้มันมันเผาเกรียมไปหมดเลยพี่น้อง แม้กระทั่งร่างกายเนี่ยศาสนาบางศาสนาเนี่ย เวลาเขาตายแล้วเขาต้องเผา ไฟด้วยความร้อนเพียงเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียวของไฟในโลกอาคิเราะห์เนี่ย ยังเผาไหม้หมดเลยกระดูกกระดูกเผาไหม้เป็นผุยผงหมด แล้วไฟในโลกอาคิเราะห์ อันนั้นเนี่ยจะถูกทรมาน สำหรับคนชั่วสำหรับคนที่เลวนะครับวันนี้พี่น้องเน้นย้ำกับพี่น้องนะครับว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะสอบสวนมนุษย์ทีละคนทีละคนนั้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอนโดยท่านนบีบอกว่าไม่มีใครที่จะต้องมาคอยแปลภาษาให้อัลลอฮ์ได้รับฟังนะครับเพราะว่าพระองค์จะพูดโดยตัวของพระองค์เองโดยตรงกับมนุษย์คนนั้นจะด้วยภาษาอะไรนั้นวัลลอฮุอาลัมแล้วการสอบสวนก็จะเป็นไปอย่างเข้มงวดและโดยละเอียดนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์